เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง
ไอเทมที่สุดแห่งปี ทองคำแท่งอักษรจีนมงคล ซื่อจี้ผิงอัน ปลอดภัยตลอดปี สู่ปีหน้าอย่างมั่นคง ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนักทอง 1 กรัม และ 1 บาท ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของออสสิริส เทคนิคปั๊มพิเศษ Gold Stamping ราคาเริ่มต้น 2,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีครับพี่
ครับ
วันนี้โอ้โหเราว่าข้อมูลนะครับ
ครับผม
การลงทุนทองคำเนี่ยจะครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อมีเราสองคนมาอยู่ด้วยกันเนาะ นะครับอ่ะ
ครับผม
มา
ครับ
เริ่มกันเลยครับพี่มองทองยังไงก่อนครับยังไงบ้างเป็นยังไง
ในภาพรวมแล้วนะครับจากที่เราติดตามในส่วนของสถานการณ์ราคาทองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราจะพบว่ามันจะมีแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ประมาณ 2,730 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับซึ่งเรามองว่าเนี่ยไม่ควรหลุดเลยนะครับถ้าการหลุดจาก 2730 เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการพักตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,707 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่ปรากฏว่านะครับภาพรวมเมื่อคืนนะครับในส่วนของวันศุกร์เนี่ยนะครับราคาทองนะครับมีการปรับตัวลดลงมาก็จริงนะครับแต่ว่ายังคงนะครับยืนเหนือเส้นแนวรับประมาณ 2,730 ดอลลาร์ได้นะครับก็เลยทำให้เช้านี้นะครับตอบสนองภาพรวมเป็นบวกนั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัว Fundamental กันต่อนะครับผมนะฮะเหตุผลนะครับในเรื่องของตัวที่ราคาทองนะครับปรับตัวลงมานะครับต่อเนื่องกันเป็นวันที่2แล้วนะครับก็คือติดลบต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ราคาทองไปทำ all time high ที่ 2,790 ก็เป็นผลมาเนื่องจากในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับแล้วก็ bond yield เนี่ยที่ปรับตัวแข็งค่าและผลตอบแทนมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับเลยทำให้ภาพรวมตลาดทองเนี่ยโดนแรงเทขายลงมาก่อนนั่นเองนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับในส่วนของตลาดทองเนี่ยนะครับมันยังมีปัจจัย support ในเรื่องของจากการที่นะครับตัวเลขนะครับ non-farm นะครับเมื่อคืนที่ออกมานะครับเมื่อคืนวันศุกร์นะที่ออกมาปรากฏว่า ออกมา ตัวจ้างงานน้อยกว่าที่ตลาดคาดกันไว้นะครับตรงนี้เองก็บ่งบอกว่าภาคตลาดแรงงานเนี่ยมันยังไม่ค่อยฟื้นนะครับหรือแสดงทิศทางที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับก็เลยทำให้ภาพรวมตลาดนักลงทุนเนี่ยตอนนี้ยังมองว่าเฟดนะครับน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับในการประชุมเฟดเนี่ยในวันที่ 8 วันที่ 7 นะครับพฤศจิกายนนี้ได้อีก 25 basis point และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ยังคงเป็นแรงหนุนอยู่ในช่วงนี้นะครับและสิ่งสำคัญเลยก็คือจับตาในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับของฝั่งสหรัฐนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้รวมไปถึงการประชุมของนะครับ FOMC นะครับผมหรือการ กำหนดทิศทางดอกเบี้ยของเฟดนะครับว่าสรุปแล้วนะครับจะมีการลดดอกเบี้ยตามตลาดคาดการณ์เอาไว้หรือไม่นะครับผมนะฮะก็สัปดาห์นี้ถือว่าผันผวนต่อราคาทองแน่นอนครับผมนะฮะก็พับมือนะครับเตรียมใจแล้วก็กระแทกรอรับความผันผวนตรงนี้ได้นะครับฝั่งคุณท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม คุณธนเกียรติครับ
ครับผม คือในมุมของผมที่ผมอยากอธิบายเพิ่ม นะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าถามว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้นักลงทุนสนใจอะไรนะครับ สิ่งที่สนใจคือการเลือกตั้งในฝั่งของสหรัฐจริงๆครับ การเลือกตั้งแบบนี้ เรา บอกได้ทันทีครับว่า ตัวเลขของบ้านเรานะครับ อย่างเช่นตัวของที่พีบอกกันแหละนะครับ นอนฟาร์มออกมาเนี่ย โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ต่ำสุดในรอบประมาณ
ครับ
47 เดือน มันต่ำมากครับ
อืม
แต่สิ่ง เราสนใจเพิ่มก็คือว่า เฮ้ย ตัวเลขที่มันต่ำแบบนั้นน่ะ ทองปกติต้องขึ้นเนาะ เราก็มาถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ขึ้นตามที่เราคิดกันเอาไว้
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบเนาะว่า
ครับ
Dollar Index นะครับ ถ้า อัตราการ จ้างงานมันต่ำขนาดนั้นน่ะ ดอลลาร์ยังไงก็ต้องอ่อนครับ แต่ปรากฏดอลลาร์อ่อนมากขนาดนั้น
อืม
และในมุมผมถามว่าแล้ว bond yield อ่ะมันมีประเด็นไหมยิวเพิ่มสูงขึ้น ผมอ่ะมองต่างกับคุณพีหน่อยหนึ่งก็คือว่าการที่
ครับ
bond yield เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าเงินไหลออก ในมุมผมนะ เพราะว่า ผลตอบแทนที่ต้องการสูงขึ้นมันเรียกได้ว่าคนไหลออก เพราะว่าผมไปดูราคาของบอนด์มาแล้ว นะครับ ราคาของบอนด์เองเนี่ยเงินก็ออกมานะครับ
ครับ
แล้วเงินไปเข้าไหนอ่ะ สรุปคือตอนเนี้ยเงินน่ะไปอยู่ในฝั่งของทางดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักครับ คือดอลลาร์หมายความว่าเขาถือเป็นเงินสด
ครับ
เหตุผลที่ถือเป็นเงินสดเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่รู้กับการเลือกตั้งครับ ว่าการเลือกตั้งรอบนี้ จะออกมาเป็นสภาพไหน เพราะว่าโพลณปัจจุบัน นะครับ ที่มีการทำโพลมาตลอด ใน วันที่3 November นะครับ ปรากฏ เปอร์เซ็นต์คำถามไอ้ 1% เนี่ย โอ้มันบอกกันไม่ได้นะพี่เนาะ มันนำอยู่
ครับ
1% น่ะอะไร อะไรก็เปลี่ยนได้ครับ เรียกได้ว่าตอนเนี้ยนะครับ ใน ถือเงินสด แล้วผมเชื่อว่านะหลังจากการเลือกตั้ง ต้องเข้าอะไรสักอัน ฉะนั้นน่ะ ผมก็มองว่าช่วงเนี้ยถ้ามันลงมาเยอะๆเป็นโอกาสที่เราอ่ะจะเก็บของในภาพที่ ถูกๆได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ว่า ตอนนี้คนถือเงินสด แล้ว ในการ จะมีการเปิดเรียกว่านะเปิดให้เลือกครับประธานาธิบดีสหรัฐที่แบบเต็มๆเลย นะครับพอเห็นภาพแบบนี้บอกด้วยนะครับว่า เราจะ รู้ผลอีกทีอ่ะคือ วันที่6พฤศจิกา ก่อน 11 โมง นะครับ แล้วเรา ก็เสริมเพิ่มเติมไปด้วยว่า ในทุกครั้งที่มันสูสีครับพี่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ราคาทองน่ะ มักจะเกิดความผันผวน ได้มากกว่าปกติถามว่าเฮ้ย ตั้งแบบสูสี 2016 นะครับเดี๋ยวผมขอขยายภาพเนาะ ใน 2016 เองเนี่ยการเลือกตั้งค่อนข้างสูสีระหว่างทางฝั่งของคุณฮิลลารีคลินตันกับคุณทรัมป์ณวันที่ ประกาศเรื่องของตัวเลข การโพลว่าการนับจริงๆว่าใครนำไม่นำอ่ะตอนนั้นน่ะ ฮิลลารีกับทรัมป์อ่ะผลัดกันนำผลัดกันตามครับ จึงทำให้ราคาทองณวันที่นับคะแนนจริงๆอ่ะเคลื่อนไหวสูงสุดเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวมากที่สุดนะครับก็คือนับจากจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด เคลื่อนไหวได้ประมาณ70เหรียญ ส่วนทองคำไทยนะครับเคลื่อนไหวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,128 เหรียญ28 บาท เยอะมากๆนะครับ จะบอกว่าช่วงนี้นะครับความผันผวนจะอยู่กับเรา แล้วก็ถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมพูดผิดล่ะ ผมพูดบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่สูสีอะทำยังไงในเลือกตั้งของปี 2020 ครับความสูสีไม่เกิดขึ้นคุณโจไบเดนนำมาตลอดและนำอย่างต่อเนื่อง ความผันผวนของทองน้อยมากครับประมาณวันหนึ่งเนี่ย ไม่เกิน3 ไม่เกิน 3-5 เหรียญ นะครับก็ต้องดูก่อนว่า1เลยถ้าใครจะเล่นทองช่วงนี้ สูสีหรือเปล่า นะครับสูสีหรือเปล่าถ้าไม่สูสีอ่ะเราจะเห็นภาพทองที่อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงมากแต่ถ้าสูสีแน่นอนครับมาแน่ ฉะนั้นผมขอกำหนดกลยุทธ์นะของทางทองนะพี่ ตอนนี้
ครับ
นะครับทองอ่ะ ผมมองว่าถ้าอยากจะรับมีหลายโซนให้รับครับ1คือ ถ้าเกิดสมมุติใครที่อยู่ฝั่ง short นะวันนี้นะครับรอทำกำไรนะครับแถวโซนของบริเวณ 2,730 2,720 นะครับตรงนี้คือควรทำกำไร แล้วถ้าเกิดใครอยากซื้อ20นะครับ 2,720 คือจุดที่น่าเข้า stop นะครับอยู่ที่ 2,700 ถ้วนๆถ้าไม่หลุดในโซนนี้เราจะเห็นภาพของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะ1เป็นเทรนด์นะครับของขาขึ้นอยู่แล้ว ถามว่าทำไมถึงมองลงได้นิดหน่อยนะครับเหตุผลเพราะว่า ในการลงของทองรอบนี้ ถ้าเราใช้ใน MACD นะครับผม MACD เนี่ยมีสัญญาณของ bearish divergence ครับที่เกิดขึ้นกับตลาดทองคำโลกนะครับเราเห็นภาพนี้ นี่ ที่เห็น ก็น่าจะเห็นการย่อได้บ้างนะครับแต่มันมีฐานที่ประมาณ 2,700 นั่นแหละนะครับที่ไม่ควรหลุดนี่คือ ภาพของทองคำโลกครับในมุมของพี่ล่ะพี่คิดว่ายังไงครับ
ในส่วนของ พอดีมีคำถามเนาะก็คือแบบจากคุณวีนานะครับถามว่าก่อนเลือกตั้งทองลบไหมคะหลังเลือกตั้งทองเป็นบวกไหมคะนะครับอันนี้ผมก็ไป track สถิติมาเนาะก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยย้อนหลังไป10ปีเนี่ยนะครับตั้งแต่คุณโจไบเดนนะครับคุณทรัมป์นะครับบารักโอบามานะครับพฤติกรรม3ใน4ครั้งนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ประมาณ week เท่าไหร่ก่อนที่จะถึง week ของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับราคาทองจะมีการปรับตัวสูงนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วงของประมาณ7วันสุดท้ายนะครับทองส่วนใหญ่มันมักจะปรับตัวลดลงนะครับผมนะฮะแล้วจะกระเตื้องขึ้นอีกทีเมื่อเข้าสู่วันเลือกตั้งจริงๆนะครับผมอาจจะมีการเด้งลงมานะครับผมแต่เมื่อผลการเลือกตั้งมันออกมาแล้วนะครับแล้วตลาดรับข่าวไปเรียบร้อยแล้วทองมันก็จะออกมาในลักษณะการย่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่บอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ก่อนการเลือกตั้งอาจจะมีการย่อลงมาให้เก็บของบ้างนะครับแล้วอาจจะมีจังหวะขึ้นเมื่อทราบผลเลือกตั้งอันนี้ก็คือเป็นสถิติที่เก็บมาเนาะในส่วนของภาพรวมตอนนี้นะครับก็ ผมไปดูในส่วนของตัวโพลนะครับจากตลาดนะครับ bidding market นะครับที่ตรงนี้มองว่าเฮ้ยโอกาสของทรัมป์เนี่ยนะครับตอนนี้อาจจะแบบเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยอาจจะลดลงไปนิดหนึ่งนะครับเหมือนทาง คุณกมลาเนี่ยนำอยู่นะครับก็เลยทำให้ตัวภาพรวมนะครับที่คาดว่าคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะชนะเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงนะครับผมตรงนี้เองก็เลยก็จะเห็นว่าภาพรวมตลาดครับก็เลยรับข่าวเมื่อเช้านี้นะครับผมก็ทำให้ภาพรวมดอลลาร์นั้นเริ่มอ่อนมาเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับตลาดมองว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์มาเนี่ยดอลต้องแข็งแน่นอนจากนโยบายกำแพงภาษีใดๆก็ตามนะครับแต่ตอนนี้นะครับเหมือนฝั่งของคุณกมลาแฮร์ริสนำนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยนะครับเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็เลยตอบสนองเป็นทิศทางอ่อนไปก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญเราก็ต้องไปดูวันจริงครับว่านะครับใครจะชนะนะครับนี่เป็นผลโพลอีกตลาดหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นโพลยังไม่เป็นทางการด้วยนะครับก็ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัว อย่างที่บอกครับว่านะครับ การประชุมเฟดนะครับก็ยังหนุนในเรื่องของ fundamental ที่เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับอย่างน้อยอีก 25 basis point นะครับตอนนี้เท่าที่ไปดูในส่วนของ Fed Watch 2 มานะครับตอนนี้นะครับภาพรวมตลาดก็ยังมองว่าเฮ้ยเกือบ97% มองว่าเฮ้ยลดดอกเบี้ยแน่นอนนะครับแล้วก็เกือบ 80% เนี่ยนะครับลดอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนธันวาคมนะครับนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันไว้นะครับถ้าเป็นไปตามโมเดลนี้นะครับทองก็ยังคงได้รับแรงหนุนเชิงบวกต่อไปนั่นเองนะครับโอเค ภาพรวมนะครับมาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันต่อเลยนะครับคุณท่าน เช้านี้นะครับในส่วนของราคาทองไทยโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับตอนนี้นะครับราคาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆประมาณ 43,800 กว่าบาทแต่เช้านี้นะครับเราคาดการณ์กันว่านะครับราคาสมาคมเนี่ยนะครับน่าจะเปิดนะครับขายออกอยู่ประมาณ 43,900 นะครับในส่วนของฝั่งรับคืนเองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 43,850 นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของภาพรวมสมาคม800โทษนะครับ800ถึง900นะครับ 43,900 คือฝั่งขายออกอ้างอิง Gold Spot หรือราคาทองคำโลกอยู่ขนาดนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2,739 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ตัดมาในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันต่อเลยนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับว่านะครับทองนะครับตอนนี้นะครับเว็บเขาเนี่ยนะครับอาจจะเสียทรงเป๋มานิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันหลุดเทรนจากเทรนกรอบขาขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเราก็บอกไว้แล้วครับว่านะครับแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดเนี่ยนะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราให้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,730 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ หากหลุดตรงนี้นะครับมันจะเท่ากับว่าเฮ้ยมันเริ่มเป๋หรือเริ่มเสียทรงขาขึ้นแล้วนะครับฝั่ง buy เนี่ยนะครับอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบตลาดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในส่วนของ Gold Spot เนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับยังยืนเหนืออยู่ได้นะครับก็ rebound ขึ้นมาเช้านี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,700 นะครับสูงสุด 41 แล้วนะครับต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าเฮ้ยเขาจะรับอยู่ต่อหรือเปล่าถ้าไม่หลุดต้องบอกกันเลยว่ามันจะเสียทรงและเป๋นะครับแล้วแนวรับถัดไปของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขาจะเข้าสู่ที่การทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ หรือ EMA เนาะนะครับเส้นถัดไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 2,715 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยประมาณ 2,707 นะครับโซนนี้นะครับและสุดท้ายเลยนะครับเส้นค่าเฉลี่ย 200 ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยนะครับตอนนี้ประมาณการอยู่ที่ประมาณ 2,675 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่ภาพรวมตอนนี้นะครับทางเทคนิคนะครับก็ ลุ่มๆดอนๆเนาะเริ่มเข้าทดสอบแนวรับแล้วนะครับซึ่งหากเราเอา indicator นะครับเอากลุ่มอิชิโมกุมาจับเนาะก็จะมองว่านะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยยัง run อยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ยัง run มาตั้งแต่ช่วง ประมาณสักต้นเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็เป็นในรูปแบบ sideway up มาโดยตลอดนะครับจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะครับยังยืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวๆตรงนี้นะครับยังคงมองว่าเฮ้ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ตราบเท่าที่ยังอยู่บนก้อนเมฆนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับการหลุด 2730 นะครับ2716เนี่ยนะครับถ้าหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนี้นะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันจะกลับเข้าเคลื่อนขึ้นมาเข้าเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับเหมือนในอดีตเลยนะครับผมนะที่มันกลับเข้าสู่ใต้ก้อนเมฆนะครับฝั่ง buy เนี่ยจะเสียเปรียบตลาดนะครับแล้วก็ฝั่ง sell จะได้เปรียบตลาดนะครับฉะนั้นนะครับมี key แนวรับหลักเหมือนเดิมครับอยู่ที่ประมาณ 2,730 ที่ไม่ควรหลุดเลยถ้าหลุดนะครับเราก็อาจจะตั้งเป็นจุด cut นะครับแล้วก็ หาโอกาสนะครับในการเข้าซื้อนะครับโซนแนวรับนะครับตามเส้นค่าเฉลี่ยนั่นก็ถึง คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 2,715 นะครับอย่างมากสุด 2,675 นะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของแนวรับนะครับที่คาดการณ์ณตอนนี้ในส่วนของแนวต้านนะครับแน่นอนนะครับยังมองว่า 2,760 เนี่ยยังคงเป็นจุดที่จะต้องเบรกขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะสะสมแรงขึ้นต่อนั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าตรงนี้นะครับทำทรงไม่ผ่านนะครับอย่างที่บอกเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถ้าไม่ผ่านโซนประมาณ 2758 2760 เนี่ยนะครับมันก็เป๋กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเสียทรงนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของ fundamental ในระยะนี้ครับคุณท่านครับ
ครับผมนะครับมาที่ค่าเงินบาทกันดีกว่านะครับในฝั่งค่าเงินบาทผมขอพูดก่อนเนาะนะครับในค่าเงินบาทณตอนนี้นะครับบาทเนี่ยกลับมาระวังอย่างเดียวนะครับการหลุดต่ำกว่า
อืม ครับผม
33.70 บาท นะครับถ้าหลุดลงมาจริงๆเนี่ยเราจะเห็นการแข็งค่าระยะสั้นๆได้นิดนึงนะครับผมก็ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบาทนะครับผมยังมองในการอ่อนค่าเนื่องจากว่า ในเดือนที่แล้วเอง ต่างชาตินะครับยังเทขายนะครับในฝั่งของทั้งบอนด์นะครับทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ TFEX ด้วยนะครับเงินไหลออกครับตรงนี้เป็นความเสี่ยงมากๆนะครับ สำหรับปัจจัยทำให้บาทอ่อนประกอบกับ เงินนะครับที่ไหลออกเนี่ยมันก็มาจากทางกนง.แหละที่ลดดอกเบี้ยนะครับเป็นปัจจัยหลักๆเนาะที่ทำให้บาทอ่อนนะครับยังมองว่า
อืม ครับ
สิ้นเดือนนะครับผมว่า 34.50 บาท มีโอกาสได้เห็นนะครับผมสิ้นเดือนของพฤศจิกาเนาะ พอบาทอ่อนนะครับก็มีโอกาสให้ทำให้ทองขึ้นทองคำไทยนะครับต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ตอนนี้ราคาทองคำไทยเนี่ย ขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ 44,600 ที่บอกว่าสำคัญมากๆนะครับห้ามหลุด ถ้าวันนี้เองเนี่ยเปิดมานะครับ 4,790 บาทนะครับถ้าใครมีกำไรแล้วอยากให้ตัดออกไปก่อน นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะซื้อใหม่ผมอยากเห็นการย่อแถว 43,000 เท่านั้นครับ แถวนั้นน่าเก็บนะครับสต็อปก็คือ 42,200 นี่คือมุมมองของทองคำผมนะครับแล้วพี่ล่ะค่าเงินบาทกับทองคำแท่งเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพรวมค่าเงินบาทนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะเห็นการแข็งค่าลงมาได้บ้างนะครับตามการอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเงินบาทนะครับปรับตัวลดลงมานะครับเกือบ20สตางค์เลยนะครับผมนะทำให้ราคาทองเช้านี้เห็นไหมครับเคลื่อนไหวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 43,800 กว่าบาทเองนะครับผมนะก็เป็นภาพรวมที่เงินบาทวันนี้นะครับก็อาจจะกดดันราคาทองในประเทศเนาะนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขายังคงรันเทรนอยู่บนเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมเห็นไหมครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบคู่ขนานขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะพักตัวลงมาโซนแนวรับนะครับเรนกรอบล่างนะครับก็ยังคงประเมินไว้ว่าเงินบาทน่าจะกดดันทองในระยะสั้นก่อนนะครับผมแต่นะครับระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็น ไปในทิศทางอ่อนค่ามากขึ้นหากยังอยู่บนกรอบคู่ขนานขาขึ้นได้นะครับฉะนั้นเช้านี้มีโอกาสสูงครับที่ราคาทองเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยอาจจะต่ำนะครับผมอาจจะวิ่งที่ประมาณ 800-900 ละนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของตลาดทองคำนะครับในระยะนี้นะครับทีนี้นะครับตัดกลับมาที่ในส่วนของภาพรวมแนวรับแนวต้านนะครับผมในส่วนของทองไทยนะครับก็ยังประเมินไว้ว่านะครับ33,500นะครับจะเป็นแนวรับนะครับถ้าเกิดร่วงลงมาประมาณ 2,700 เหรียญนะครับผมอาจจะเป็นจุดที่เข้าซื้อนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ675เนาะนะครับก็ฉุดลงมาอีกประมาณ250 บาทนะครับราคาหน้าเก็บเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 39,000 ต้นๆนะครับผม 39,000 แบบ ตอนนี้เท่าไหร่ 39,800 39,200 อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะก็จะเป็นจุดเข้าของโซนราคาทองไทยนะครับในส่วนของตัว ราคาทองไทยนี่ครับกราฟก็จะขึ้นมาเนาะก็เป็นจุดที่เริ่มนะครับพักตัวลงมานะครับหลังจากที่ทำจุดสูงสุดที่เท่าไหร่ครับ 44,400 44,550 นะก็จะมีการย่อลงมาบ้างแหละนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะราคาทองไทยถือว่าperformance นะครับก็ถือว่าเติบโตมานะครับเยอะพอสมควรเลยตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงล่าสุดนะครับหากอิงในส่วนของราคาต่ำสุดและราคาทองคำสูงสุดเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นมานะทองไทย 10,000 กว่าบาทนะครับหรือบวกประมาณ 33% นะครับนี่ก็คือตัวเลขที่น่าสนใจในส่วนของทองคำปีนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทองโลกเองก็ไม่แพ้กันครับบวกขึ้นมา800กว่าเหรียญนะครับหรือคิดประมาณเป็น 40% อ้างอิงจากจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1,984 นะครับและจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,790 ดอลลาร์นะครับภาพรวมนะครับอย่างที่บอกครับว่า ตัวเทรนด์นะครับยังเป็น uptrend อยู่ทั้งทองโลกนะครับและทองไทยนะครับและยังมองว่าในระยะยาวเราก็ยังมองว่ายังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าทางออสเตรเลียเรานะครับก็ยังคง forecast ไว้ว่าทองคำนะครับตั้งแต่นี้นะครับจนถึงประมาณสัก6ถึง12 เดือนนะครับเราอาจจะเห็น Gold Spot วิ่งอยู่ที่ประมาณ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับนั่นหมายความว่าน่าจะขึ้นไปอีกประมาณสัก250 ดอลนะครับหรือประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับผมก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะในส่วนของภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับคุณฮั่นครับ
ครับผมโอเคนี่ก็คือทั้งหมดเนาะที่เราคุยกันในวันนี้นะครับก็สรุปกันหน่อยครับ ในมุมผมเองเนี่ยตัวของทองคำนะครับณเวลานี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับที่จะย่อมาก่อนเนาะนะครับมีโอกาสที่จะย่อบอกตรงๆนะครับผมก็ถ้าเป็นทองโลกนะครับรับสำคัญเนี่ยก็คือแถว
อืม ครับ ครับ
2,720 นะครับ 2,700 นี่คือรับสำคัญ
อืม
ส่วนในฝั่งของทองคำไทยนะครับแนวรับสำคัญจริงๆเนี่ยผมมองแถวโซนของ
ครับ
43,000 ถ้วนๆนะครับแล้วก็สต็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 42,200 บาทนั่นเองนะครับนี่คือภาพโดยรวมนะครับปัจจัยที่ต้องลุ้นกันต่อนะครับนั่นคือการเลือกตั้งของทางสหรัฐแล้วก็การประชุม FOMC ครับมีแค่2เรื่องเลยของพี่ล่ะ
ครับสรุปสั้นๆของผมก็คือในส่วนของภาพรวมทองโลกนะครับมีคีย์แนวรับที่เดิมครับ 2,730 ที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดแล้วนะครับจะเสียทรงขาขึ้นนะครับโอกาสที่ทองจะไป 2,715 ถึง 2,707 เนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ในส่วนของภาพรวมนะครับวิ่งมาแตะในส่วนของราคาขายออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 39,500 กว่าบาทนะครับผมนะตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะเข้าไปรับนะครับในบางส่วนนะครับแต่นะครับแน่นอนหาก 2,730 เอาอยู่ยืนอยู่นะครับแน่นอนครับว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยน่าจะไปที่ประมาณ 2,748 นะครับหรือประมาณและ 2,760 นะครับโซนที่เดิมนั่นแหละนะครับหรือราคาประมาณการนะครับณแนวรับแนวต้านเนี่ยเอาคำนวณให้ชัดๆเลยก็อยู่ที่ประมาณสัก 43,950 นะครับถึง 44,050 บาทนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งแนวรับ ในส่วนของราคาทองโลกและราคาทองไทยนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปครับ
ครับโอเคมาที่คำถามกันครับ เมื่อกี้มีคำถามมาเยอะแยะเนาะนะครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณออมนะครับบอกว่าตอนนี้ถือเงินสดนะครับรอเข้าซื้อช่วงไหนดีเราบอกกันเนาะว่าถ้าซื้อเนี่ยของพีก็บอกว่าเฮ้ย 2,730 ก็น่าสนใจแต่สั้นๆเนาะของผมก็ลึกหน่อยนะครับ 2,720 นะครับผม แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณธนานะครับผมถามว่ารอขาย 45,000 อยู่ยังไหวไหมผมว่ายังไหวครับเพราะว่าผมประเมินว่าพวกนี้ การเลือกตั้งนะครับสูสีนะครับผม สูสีนะครับ โอเค
คุณคิด
แล้วก็ในฝั่งของ
นะครับขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ฟังผิด
อืม
ใช่ๆเมื่อกี้ บอกว่าราคาที่น่าเก็บทองคือ39,000อันนี้ฝั่งผมพูดหรือว่าพี่ฮั่นพูดนะ <chuckles> อันนี้ถ้าเกิดได้ยินผิดเนาะอาจจะ
เรา พูด ไม่ใช่ผม
อ๋อใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะประมาณสักเบื้องต้นนะ43,500 นะครับแล้วก็ประมาณ43,200นะครับ
เออ อืม
39,000นะครับน่าจะฟังผิดนะครับเอ๊ยผมพูดผิดเองขออภัยด้วยนะครับโอเค
ครับโอเคนะครับก็ตามนั้นเนาะนะครับหากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมว่าเราสองคนน่าจะ
ครับ ครับ
ลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่อีกทีใน EP ถัดไปนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Osiris Gold Bar Safe Haven Asset ทองคำแท่งออสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัมถึง 2 บาท เริ่มต้นที่ 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย